กูมาทำอะไรที่นี่นะ
อาจจะอยู่ในแมสเนี่ยเราดูไม่ออก
อ๋อกูดูออกกูดูออก
เอาเหรอ
ถ้าคนอยากฟังแววตา อะไร เพลงอะไรนะ เพลงพี่โอ๊ต โอ๊ตปราโมทย์วิเลปนานะ
ใส่ซอสดีไม่ใส่ซอส
เพลงพี่โอ๊ตเอาเพลงอะไร เมาไอโอ๊ตอ่ะ พูดไม่ได้ไม่ต้อง
โอ้โหพี่บอกพูดไม่ได้ยิ่งน่าฟังเข้าไปใหญ่
พูดไม่ได้พูดไปเป็นข่าวไม่เอา
แววตาทุกคนเปลี่ยนไปเลย
ฮะ
แววตาทุกคนเปลี่ยนไป
มึงก็เปลี่ยนเอาจริงๆ นี่ถ้าปีนี้มีความกระชุ่มกระชวยหนึ่งก็คือเนี่ยแหละเรื่องของไอโอ๊ตเนี่ยแหละ เพราะเมื่อกี้แววตาทุกคนเปลี่ยนเลยบอกให้เมาส์ไอโอ๊ตหน่อยจากแววตาที่แบบนั่งดูคอนเสิร์ตมาแบบชั่วโมง ไอโอ๊ตมีอะไรเหรอ เมื่อกี้คุณบอกมีเพลงอะไรนะ Happy Ending คุณได้ไหมนี่ มอง